สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมก็ ตื่นมาสรุปพอร์ตส่วนตัวผมให้เพื่อนๆดูนะ ผมก็สรุปพอร์ตส่วนตัวให้ดูเกือบทุกวันนะ พอร์ตส่วนตัวผมสำหรับเมื่อวานนี้นะฮะ ก็เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ก็จากติดลบ เยอะนิดนึงนะ เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ก็เหลือติดลบอยู่แค่ เอ่อ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ ตัวขาดทุนแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวขาดทุนอยู่เจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวแดงอยู่เจ็ดตัวนะฮะ ตัวเขียวอยู่แปดตัวนะครับ แต่สุดท้ายก็ยังติดลบอยู่ดีนะฮะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เมื่อวานผมทำอะไรไปในพอร์ตผมบ้าง ผม ซื้อ Q House เพิ่มไปอีก ห้าร้อย หุ้นนะฮะ ซื้อ Q House เพิ่มไปอีก ห้าร้อย หุ้น แล้วก็ ทำให้พอร์ตผมเป็นอย่างนี้แหละ เท่าที่เห็นเนี่ย Q House ก็บวกเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะวันเห็นสัญญาณ ดูจาก candlestick นะ ดูว่ามันเริ่ม Q House ตอนนี้มันกำลังสะสมกำลังอยู่นะ มันเริ่มกำลังสะสมกำลังอยู่ ก็ ก็ตัวนี้ก็เลยซื้อเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ว่า เอ่อ รู้สึกว่านะฮะ ที่ผมดูแล้วผมจะซื้อเพิ่มน่าจะมีอีกสักตัวหนึ่งนั่นจะเป็น เอ่อ บี ดี เอ็ม เอส นะฮะ ก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพนะ ดู ดูจากกราฟแล้วน่าจะซื้อเพิ่มอีก เดี๋ยวรอวันจันทร์นะ แต่ว่าที่จะขายทิ้งแน่ๆนะ คือ All Inspire นะฮะ ตัว ตัวบนสุดเลยนะครับ เอ แอล แอล เนี่ย All Inspire เนี่ย เอ่อ คือแม่ง คือแม่งขึ้นนะนะ มันขึ้น มันขึ้นก่อนที่จะมันจะประกาศผลประกอบการเนี่ย ซึ่ง คือแบบพูดตรงๆ คือแม่งล่อเลยอะ <laughs> คือพอแม่ง คือพูดง่ายนะ แม่งขึ้นแรงในวันนั้นเนี่ยคนก็เดาว่าแม่งผลประกอบการแม่งต้องออกมาดีแน่เลย นะ ผมก็เลยเข้าดิ ปรากฏว่า ลบนะฮะ เรียบร้อยนะ คือ เออ นั่นแหละ <laughs> ทำราคา นะครับ ทำราคาขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าคนเขา เขาเข้าใจอย่างผมก็คือว่า เอ้ย แม่ง เปิดราคาแบบนี้นี่แม่งผลประกอบการมีอะไรที่เป็นแบบ เอ่อ เซอร์ไพรส์แน่นะ แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ นะก็ลงอย่างที่เห็นนะ ผมขาดทุนตัวนี้ไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมลงมาแค่ ประมาณพันเดียวนะ <laughs> สำหรับตัวนี้ นะก็ขาดทุนไปประมาณร้อยกว่าบาท เกือบสองร้อยนะ ก็ไม่มีปัญหา ตัวอื่นก็ยัง ตัวอื่นยังทรงทรงสภาพนี้อยู่นะ รู้สึกจะมีขาย ผมอาจจะต้องขายทิ้งก็คือ A เอ แอล แอล เนี่ย All Inspire แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่ อ่า ที่มีกำไรน่าจะเป็นตัว เอ็น อี อาร์ เนี่ยนะครับ ผมอาจจะขายทิ้งเพราะว่า ดูแล้วมันน่าจะไปไม่ได้แล้วนะ ก็จะอาจจะขายทิ้งสองตัว แต่ต้องขอดูกราฟอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ อ่า สรุปพอร์ตประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผมนะฮะ วันนี้ผมอัดตอนเช้าอยู่ที่สนามหน้าบ้านนะ จะมีเสียง ภายนอกเข้ามาแทรกนิดนึงนะฮะไม่ว่าจะเสียงปั๊มน้ำเสียงนกเสียงหมาเสียงอะไรก็ตาม ขออภัยด้วยนะฮะ ก็นี่แหละคือพอร์ตของผมนะฮะณวันที่ณวันนี้นะฮะณวันนี้นะก็คือ ประมาณนี้เลยนะครับ เอาหน้าจอเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ ลบมันออกไปก่อนอ่านะตอนนี้ติดลบอยู่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่า ผมจะบวกอีกทีเมื่อไหร่นะหรือจะบวกไหมนะก็รอลุ้นกันดูนะวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ